ไหนถึงพาห้าแล้ว
อ่าน สี่แล้วมา เอ้าแล้วหยิบ driver มาทำไมเนี่ยไหนบอกว่าจะตีออกเหล็กไง
ก็แท่นเดียวกันไง
ก็แท่นเดียวกันก็ต้องออกเหล็กดีแล้วจะมาตีอะไร
<laughs>
driver อย่างนี้ก็ได้เปรียบสิวันนี้เราตีแท่นเดียวกันนะ
เออนะเดี๋ยวทำให้ไม่ได้เปรียบ
อะไรเนี่ย
<laughs>
ยังจะมาหัวเราะแบบนี้อีกได้เปรียบชัดๆหยิบ driver มาตัวเองก็ตีไกลกว่า
ก็จะเล่นแท่นเดียวกันแต่มันเป็นพาห้า
พาห้าจะตีสอง on ใช่ไหมล่ะก็เลยเอา driver มา
ใช่
อ่ะอ่ะเงียบเงียบ
ก็กดอะไรให้ออกแต่เหล็กเบื่อแล้ว
ก็ตีแท่นเดียวกันนี่น่ะ
เออเนี่ยตีก็ไกลเดี๋ยวนี้
โอ้
เห็นไหม
แล้วนี่เทพตีแท่นเดียวกันแล้วแบบยังไงเนี่ย
ไป
มันจะยังไงอะ นี่ก็สอง on สบายเลยดีไม่ได้ไม่เสียเปรียบเลยหรอ
นี่ไง เป็นไงดู
โอ้
ลูกเท่ๆเนี่ย
ตีกับพื้นเลยเนี่ยนะ driver
ใช่ เขาเรียกว่าอะไรรู้เปล่า
of the deck ปะ
เย้
เห็นเขาทำกันน่ะแต่ไม่เคยลองเลยอ่ะ
น่าอยากลองดิ
มีเทคนิคใช่ไหมเนี่ย
ใช่สิเดี๋ยวตีให้ดูก่อนเลยลูกนี้
โห
เป็นไง
ลูกแบบพุ่งมากเลยอ่ะตีหลบลมน่าจะสบายเลย
ใช่แล้วตีง่ายด้วย
แต่วันนี้ไม่มีลมนะเทพทำไมเทพใช้ล่ะ
เฮ้อ <laughs> รู้จักเห่อไหม
เออคือเพิ่งเพิ่งได้เทคนิคมาว่างั้นเถอะ
เพิ่งได้เทคนิคมาแล้วก็อย่าเรียกว่าเพิ่งได้เลยเพราะมันได้มันได้มาหลายนานแล้วเออหลายร้อยปีแล้ว
หลายร้อยปีแล้ว
เรื่องพวกนี้มันธรรมดา ดังนั้นเดี๋ยววันเนี้ยอยากตีเป็นไหมถามจริง
อยากดิแบบเนี่ยอย่างเท่เลยอ่ะลูกพุ่งปี๊ดตรงเป๊ะ
มันเท่เนาะ <laughs> แต่ก็ต้องใช้ให้เป็นนะไม่ใช่อยู่ดีๆ อารมณ์อยู่ดีเดินมาวางปุ๊บตอนแข่งแล้วก็ตี <laughs> Driver of the Deck นี่อันตรายเหมือนกันนะ
อ่ะ จะโชว์เขาไง
ลูกไว้โชว์ จะใช้ประโยชน์ได้อะประโยชน์จาก Driver of the Deck มีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างก็เมื่อกี้ลูกมันพุ่งปี๊ดขนาดนี้เราก็ต้องหลบลม
ใช่ไว้หลบลม
เอาไว้หลบลม
แฟร์เวย์แข็งแข็งตีสนามแคบๆนึกออกไหม
อ่า มันแน่นอนว่ามันจะ control ลูกได้ง่ายขึ้น
ใช่ในเมื่อลูกลอยในอากาศน้อย
แต่ว่ามันก็ตี ตีโดนลูกนี่ยากมากเลยนะ driver หัวมันใหญ่มากเลยอ่ะ
ถูกต้องมันถึงต้องมีวิธีตีไง
เอาหรออยากรู้แล้วเนี่ยทำไงอ่ะ
ถึงโชว์ไง <laughs> ถึงโชว์ไงอวยหน่อยดิอวยหน่อย
<laughs> เอาหรอเก่งจังเลยโห
เอ อมันต้องอย่างนั้น ไปอย่างนั้นไปตี
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวไปตีที่ช็อตสองเพราะนี่เป็นพาห้าเดี๋ยวไปตีช็อตสองดูดีว่าจะตีถึงกรีนไหม
ไปที่ช็อตสอง ใช่ไป
ไป เห็นไหมอยากเรียนแล้วเนี่ย
ถ้าตี Driver of the Deck นี่อาจจะวิ่งแบบจ่อได้เลยนะ
สอนสักทีสิ
สอนเลย
จะตีละต้องมีเทคนิคอะไรบ้าง
ตีดูก่อน ลองก่อน
อ่ะเนี่ยกลางไฟเวย์เหน่งๆเลยเนี่ยลูกเนี้ย
อืม
อยากลองแล้วอ่ะ
ดูดูคนตีวิ่งวิ่งไปนู่นนู
โอ้ไปนู่น่แล้วอ่ะ
น เห็นว่า
ก็เนี่ยมันตีแท่นเดียวกันแล้วจะมาให้แบบว่า
ก็ตกที่เดียวกัน แต่มันแค่วิ่งให้ไกลไง
จะมาแบบโห มาแข่งกันได้ยังไงเนี่ยต้องต่อแต้มแล้วเนี่ย
ให้ตีไม้สามก่อนเดี๋ยวค่อยเรียน
เอ้าทำไมอ่ะอยาก
เดี๋ยวเสกไม้สามก่อน
อยากตีเท่ๆแล้วอ่ะนี่พาห้าเนี่ยกัดสองถึงเลยนะเนี่ยเท่าไหร่เนี่ย สองร้อยห้าสิบ ปักทียังตีไม่ถึงเลยนะ
ตีไม่ถึงเลยอ้าวแต่ไม่แน่อันนี้อาจจะวิ่งไปจ่อเลยนะ ถ้าตี driver อะ
เห็นไหมอยากเรียนแล้วเนี่ย
ถ้าตี Driver of the Deck นี่อาจจะวิ่งแบบจ่อได้เลยนะ
สอนสักทีสิ สอนสักทีสิมาจะตีละต้องมีเทคนิคอะไรบ้าง
สอนเลย ตีดูก่อน ลองก่อน
ตีเองเลยเหรอ
ตีเองเลย
ตีเองก็ตีไม้สามมันไม่ตี driver นะ
อ้าวอย่างนั้นตีไม้สามเดี๋ยวเสกไม้สามให้ รอก่อนใจเย็น ดีไหม
อ่ะอ่ะอ่ะเอาไม้สามมาก่อนก็ได้อ่ะ
หรือจะตีเหล็กวางก่อน
ไม่วางวางได้ยังไงพาห้า
<laughs> โอเค ไม้สามมา อ่ะ เอาไป
อ่ะ
คุณนางฟ้า
ต้องตีไม้สามก่อนจริงๆอ่ะเนี่ยอ้าวแล้วเราคิดลูกไหนเนี่ย
ให้ให้คิดลูกสอง แต่จะได้รู้ไงว่า
ลูก ลูกที่ดีที่สุด
เออ ลูกที่ดีที่สุด
อ่ะโอเค
ดูที่ดีที่สุด ดูว่า Driver of the Deck มันจะมีประโยชน์ไหม
โอเคได้ ตีไม้สามไปก่อน
อืม อันนี้ได้ carry
เนี่ยไม้สามมันก็จะโด่งใช่ไหมอย่างลูกเมื่อกี้ของเทพอะ
โอ้ตกหยุดเลย
ของเทพเมื่อกี้มันก็ตกแถวเนี้ยแล้วมันวิ่งวิ่งวิ่งไปนู่นอ่ะ
ก็ควรจะดีใจแล้วไง เพราะว่าตีไม้สามลอยตกหยุดเห็นไหม
ดีใจเหรอก็ต้องดีใจ
ดีใจดิก็ตีไม้สามแฟเวย์ตีลอยตกหยุด แต่ประโยชน์ของ Driver of the Deck มันก็มีไง อ่ะ เอาไป
อ่ะ ไหนลองสิ
ต้อง
ลูกมันจะต่ำลงใช่ไหม
ใช่มันจะวิ่งมากขึ้น คือ carry เนี่ยของ Driver of the Deck เนี่ย มันก็จะตก อาจจะตกไม่ถึงไม้สามด้วยซ้ำนะ
คือจุดตกเราจะสั้นกว่า
พอๆกับไม้สามแหละ
เพราะว่าด้วยองศาหน้าไม้ใช่ไหมที่มันแบบน้อยกว่าค่อนข้างเยอะ
ใช่ ดังนั้นเนี่ยแต่ว่าโอกาสที่ Driver of the Deck อะจะวิ่งแบบเป็น สามสิบ หลา มันมีสูงมาก
เพราะมันไม่มีทางที่จะมีสปินได้เลย
ใช่ มันไม่มี spin แต่ข้อเสียของ Driver of the Deck คือ เราจะต้องไม่ตั้งใจให้มันลอย
คือเอาง่ายๆว่าอย่าไปใช้เทคนิคที่มันไว้ตีลอย
ถูกต้อง เพราะว่ามันอยู่กับพื้นใช่ไหม
ก็ตีตามองศาหน้าไม้ไปเลย
ตีตามองศาหน้าไม้ไปเลย
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
นี่คืออย่างแรก ถ้าเราไปพยายามให้ลอย กะให้ลูกลอยโด่งเหมือน driver ซึ่งเป็นไปไม่ได้ driver ปักที ดังนั้นถ้าเราตั้งใจจะตีให้มันลอยบางที <laughs> Driver of the Deck มันจะกลายเป็น Driver of the Ground <laughs> มันจะพื้นซะก่อน
Hit the ground เลย
มงโลกก่อน นึกออกไหม ดังนั้นวิธีการก็จะมีรูปแบบที่ต่างกัน ยืน address ก็ต่างกัน สอนก่อนหรือว่าจะลองตีก่อน
ตีเลย ตีเลยสอนไปตีไปเนี่ยแหละเร็วๆเดี๋ยวเดี๋ยวกวนหลังมาเร็วๆ
เดี๋ยวดูดลูกกลับมาแล้วเดี๋ยวดูดลูกกลับมาให้สองอันเลย ลูกกอล์ฟมา มาละ
โอ้เอามาเผื่อด้วยปะเนี่ย
เอามาแล้วนี่ไง
อ่ะโอเคมา
เอาปะปึ๊บ
ลูกต้องลอยๆปะเนี่ย จริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามันอยู่ในรอยที่ไม่ดีก็ไม่ควรเล่นปะ
ถูกต้องการที่จะตี
มันต้องเป็นลูกมัน
Driver of the Deck อย่างแรกเลยก็คือว่า
ต้องค่อนข้าง ลายลูกต้องดี
ลายต้องดี
หน้าทิ่มอย่างเงี้ยก็ไม่ไหว
มากๆไม่ได้ ใน rough ก็ไม่ได้
ถ้าไม่ลอยจริงก็ไม่ได้
ลอยก็ยาก เพราะว่าใน rough เนี่ยไม่ได้ลอยจริง เพราะมันจะมีหญ้าอันอื่นคอยคั่น ในเมื่อเราพอเราลงปุ๊บมันอาจจะโดนก่อน
อ่า
นึกออกไหม ซึ่งโอกาสยากที่จะตีได้ลอย ดังนั้นได้รับ
ในรับก็ไม่แนะนำ
ก็ไม่ควรเลย
ไม่ควรให้เล่น
ใช่ ลายหัวทิ่มก็ไม่ควรลายเชิดมากๆก็ไม่ดี เพราะว่าลูกมันพุ่งบางทีมันชนเนินก่อน นี่คือสิ่งสำคัญ
อืม
แต่เทคนิค ถ้าทำเป็นง่ายเลย
ยังไงล่ะ อย่างแรก
ไม่บอกตีเลย
เอ้า สอนก่อนไหมอะ
จะได้รู้ว่าการตีพื้นเป็นยังไงไง
ตีพื้นอะไรไม่ตี เร็วๆสอนก่อน
เร็วๆนางฟ้า
ตีอะไร
ตีก่อน
จะให้ตีพื้นทำไมอะ
เดี๋ยวนี้เริ่มขี้เกียจนะ ตีน้อยลูกเหลือเกิน
เออ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวกวนหลังมาเสียเวลา
รับรองนะ นางฟ้านี่พื้นแน่ลูกเนี้ย ไม่พื้นก็ท็อป
โอ้ย แทนที่จะสอนเลย
เฮ้ย ใช้ได้
โห แต่มันก็ออกขวาเนาะ
อ่า แต่มันก็ยังแบบเหมือนไม่เต็มไม่เต็ม
ทำไมทำไมถึงออกขวาอะไรอย่างเงี้ย
ก็เมื่อกี้ด้วยการที่นางฟ้าชดเชยนิดหน่อย แล้วก็ท่ายืน
โดยการที่จะให้มันตีให้มันลอย
ให้มันลอยไปพยายามให้มันลอยเกินไป
หน้าไม้มันเลยเหมือนเปิดนิดนึงแล้วออกขวาไหม
ใช่ ถูกต้อง มา คราวนี้เทคนิคอย่างแรก
เราจะให้เราปิดหน้าไม้แล้วก็ไม่ได้
เอาลายดีๆเลย ถูกไหมลายต้องดีอย่างแรกนะครับ นี่ก็ถือว่าลายดีแล้ว
อ่ะเราต้องดูลาย
อ่าดูลูกก่อน
ลูก
ถ้าอยู่ในรูอย่างนี้
ไม้สามเถอะ <laughs>
ไม่ควรละ นึกอ่า ก็อยู่ลายที่โอเคหน่อย ประมาณนี้เชอรี่ก็ได้แล้วแหละนางฟ้า
อ่ะ
สองวิธีการตีเมื่อกี้คิดว่าทำยังไงบ้าง
เมื่อกี้พยายามเล่นเหมือนไม้สาม
อืม
พยายามตีเหมือนไม้สามเลย
จริงๆเทคนิคคล้ายๆไม้สามเลยหนึ่งมาเดี๋ยวทำให้ดูก่อน
อ่ะ
ถือมั่ง ผัดกันถือไม่เคยถือเลย อ่ะเดี๋ยวจะบอกให้ก่อน ปึ๊บอย่างแรก
วันนี้พกเดี๋ยวนี้พกถุงมือมาเองอะเนี่ย
ใช่
อ้วนแล้วช่วงนี้เราต้อง เราต้องเบิร์นกันหน่อย
ต้อง burn ต้องเดินหน่อย อย่างแรกนะครับ ยืนจดบอลตำแหน่ง ball position ยังอยู่ค่อนซ้าย
ตำแหน่งเดียวกับ driver บน tee off ไหม
ถูกใกล้เคียง
ตำแหน่งเดียวกันเลย เพราะว่ายังเป็น driver อยู่
ถูกต้องเพราะยังเป็น
อ่า
driver อยู่ แต่ เราจะไม่ยืนให้ เอียงเพื่อที่จะตีมุมเสย
เราจะไม่เสยแล้ว ไหล่เราจะขึ้นมาเท่ากัน
ใช่ เราจะตีมุมเสยไม่ได้ ดังนั้นเลเวลของระดับไหล่จะต้องยืนให้เท่ากัน
ขึ้นมานิดนึง
พยายาม
เกือบเกือบจะเท่ากัน
ใช่ เกือบเกือบจะเท่ากัน แต่ซึ่งมันเท่ากันไม่ได้หรอก เพราะว่ามือขวามันอยู่ต่ำกว่ามือซ้าย
อ่า
<laughs> ถ้า
ถ้าเท่ากันนี่แปลกเลยนะ
ขึ้นมาเท่ากันก็คงแปลกละโอเค ดังนั้นพยายามพยายามอย่าให้เอียงจนเกินไป นะครับ ให้มันตั้งขึ้นมา ส่วน ง่ายๆเลยอย่างอื่น ดังนั้นเราจะพยายามไม่ขึ้นในมาก เพราะว่าถ้าในมากเนี่ยเดี๋ยวเราจะตีมุมเสย
อืม
อันตรายแล้ว ขึ้นปกตินี่แหละ
เราจะไม่งัด เราจะตีเหมือนตี
เพราะเราจะต้องตีเหมือนไม้สามแหละ เราจะตีมุมกดมากขึ้น
ตี เอาง่ายๆว่าตีบนพื้นอะ
ใช่
เหมือนตีบนพื้นทั่วไป
ใช่ถูกต้อง ดังนั้นเราจะตีมุม กดมากขึ้นนะ ดังนั้นตรงนี้เราก็จะไม่เซตให้มันเอียง ดังนั้น ฝั่งนี้เราจะยืนให้มันเท่ากัน
อืม
โอเค ให้ยืนให้ชิดฝั่งนี้ไว้หน่อย จะไม่เอียงงี้
โอเค
ให้มันชิดฝั่งนี้ไว้หน่อย ตัวก็จะชิดไปด้านหน้า ดังนั้น position ก็จะอยู่อย่างนี้ นะครับ ค่อนซ้ายหน่อยหนึ่ง แค่นั้นเอง
แล้วอย่างนี้มันมีอะไรที่ต่างจากไม้สามบ้าง จากพอดูจากอันเนี้ยมันก็คล้ายๆไม้สามเลย
ไม้สามเราพยายามตีตาม loft เพื่อให้ shallow นึกออกปะแต่อันเนี้ยอาจจะต้องตีมุมอัดมากขึ้น เพราะว่าหัวไม้อะมันใหญ่กว่าเดิม
ตีมุมอัดหมายความว่าให้มันชันลงมา
ชันลงนิดหนึ่ง
อ๋อ
ตีเหมือนกดเลย จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราตีมุมกด บางคนเนี่ย ตี driver มี divot ด้วยนิดนึง
อ่า
ถ้าตีได้ดีนะ ถ้าตีในมุมกด เพราะเราอย่างแรกที่สำคัญที่สุดคือ ห้ามตั้งใจตีเสย ไม้สามส่วนใหญ่
ห้ามเสย
ยังเสยอยู่ เพราะว่าเราต้องการให้ลูกมันโด่ง
พยายามตีลง พยายามตีลงให้เยอะขึ้น
นึกออกไหม ใช่ ตีลงให้มากขึ้น แล้วก็กล้าที่จะตีลงไปเลย เพราะว่าลูกนี้เราต้องการพุ่งอยู่แล้ว
โอเค
ไม่ต้องไปห่วงมันเลย
มันจะไม่ออกขวาใช่ไหม
ไม่ออกขวา ถ้าเราตีมุมกดหน้าไม้มันก็ปิดมากขึ้นนะ
อ๋อ
อ่า แต่ถ้าเราตีมุมเสย โอกาสที่หน้าไม้เปิดมันก็มีสูง
หน้ามันจะเปิด โอเค
โอเค อย่างแรก ขึ้นตรงๆอย่าในมากนะครับแล้วก็ลงมาในมุมนี้เลยครับมุมกดเลย นิดนึงบาย
โอ้โห ตรงกลางไกล
หน้ากีนเลย เดี๋ยวเสกลูกกอล์ฟให้
มาอยาก อยากลองแล้วเนี่ย
ลูกกอล์ฟมา อ่า
มา
วางให้ด้วย ลายต้องจมอ๋อลายต้องดี
นี่เข้าใจอะไรผิดปะเนี่ยเทพ <laughs> อ่ะ อย่างแรกเลยคือ ตำแหน่งลูกเหมือน driver เพราะว่า
ใช่คล้ายๆ driver
ความยาวของไม้เท่าเดิม
ถูกต้อง ทำไมเดี๋ยวนี้นางฟ้าถึงฉลาดฉลาด
เรียนรู้มาเยอะมันก็ต้องพัฒนามั่งแหละ จะให้เป็นเหมือนเดิมก็ไม่ได้ไหม <laughs> อ่ะตำแหน่งลูก
อ๋อเหรอ
ไว้เท้าซ้าย ไหล่ไม่เอียงแบบนี้แล้วนะ
อ่าไม่เอียงละ
ได้ยังได้ยัง
ขึ้นอย่าในมาก
ขึ้นพยายามออกนอกนิดนึง
อ่าตรง
ขึ้นตรงๆ
ๆแล้วก็มุมกด
มุมกด
อย่าคิดเสย
อย่างนี้เลยนะ
อ่าอย่าคิดเสยตีผ่านไปปกติ
โอเค โอ้โห
ก็ไกลกว่าอยู่ดีนะ
เออตรงแล้วเนี่ยเมื่อกี้มันแบบเหมือนเหมือนมีเฟดนิดนึง เพราะเราพยายามจะแบบตีแล้วแบบจะไปงัดมันใช่ไหม
เออ ใช่ใช่
แต่อันเนี้ยพอตรงและพุ่งมากน่ากินเลยอะ
ถูกต้องอันนี้สวยเลยวิ่ง เห็นไหมแล้วมันก็วิ่งไกลกว่าไม้สาม
ใช่สรุปแล้วระยะได้ได้เยอะกว่าแต่จุด carry มันไม่ได้นะ
ลูกแรก ได้เยอะกว่า สั้นกว่าหน่อยใช่
อ่า จุด carry มันไม่ได้ก็
พอๆกันแหละ เนี่ยสุดท้ายมันไกลขึ้นเห็นไหมมันตกพอกันเลยตกกับไม้สามอะ
แต่จริงๆไกลขึ้น
carry เนี่ยจะพอๆกับไม้สามแหละ
แล้วรู้สึกว่ามัน control ได้ด้วย
ใช่แล้ววิ่งดูดิปู๊ดวิ่งแบบเหมือนตะกุยหญ้าเลย
จริงๆนี่ใช้ปกติ จริงๆใช้ปกติได้เลยนะเนี่ย รู้สึกได้เลยว่าแบบ control ได้
เดี๋ยวมันจะผิดพลาดเอาในบางครั้ง
<laughs> แต่ลายลูกต้องดีไง
ใช่อย่าโลภบางทีการโลภมากลาภก็หายนะ
อ่า อ๋อเหรอ โอเคโอเค
ปะ
ไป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 
ไปลองตีลูกอื่นบ้างไหม
มีอะไรอีกอะวันนี้จะสอนอะไรอีก
โอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดเลยวันนี้แบบความรู้ที่พกมาเป็นแบบเรียกกูรุต
ไม่เอาแบบซ้ำๆนะ
โอ้โหไม่เคย
ไม่เอาแล้วนะ
ไม่เคยไป
เอาไป เดี๋ยวดีบอกก่อนว่าจะทำยังไง
ไม่บอก ตีโชว์ก่อนทีนึง
โอ้โห ขี้อวดอะ
ขี้อวดอยู่แล้ว ให้ศึกษาแล้วลองวิเคราะห์มั่งอ่าลองดูว่าทำอะไรมากขึ้น
อ่าลองดูเดี๋ยวลองดูดิ
เฮ้ยจอดจอดจอดตรงนี้ดีกว่า
อะไร มาทำอะไรตรงนี้ล่ะ
ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ
จะสอนตรงนี้เหรอ
อืมนี่ลูกกอล์ฟไม่ต้องเสก นี่
ให้ทำอะไรเนี่ย
มีสองลูกยังไม่ต้องเสกเลย นี่ เห็นหลายคนละตีลูกนี้ไม่เป็น
โห
นะ
ตีแบบหน้าทิมๆงี้เลยเหรอ
ให้ลายสวยๆเออหน้าทิ่มๆอย่างนี้เลย
โหยันนี้อยากเรียนมานานแล้วเนี่ย อยากรู้ว่าเทคนิคของเทพเนี่ยเป็นยังไง
นะ
ปกติแล้วตีแล้วก็แบบจะสไลด์เยอะมากๆตลอดเลย
ไม่สไลด์ก็แฉง <laughs> บางคนบางคนตีเสร็จ
บางทียืนไม่อยู่เลยโดนลูกไม่ดี
อ่านั่นแหละ ตี โอ้ยโอ้ยโอ้
ตีไปเปตกไป
นึกว่าเมา เห็นตีเสร็จแล้วเซใหญ่เลยนี่เมาเปล่าเนี่ย
อันนี้เล่นใหญ่เล่นใหญ่
อ๋อเล่นใหญ่ อันนี้คือลูกจริงๆอ่ะถือว่าเป็นลูกยากถูกไหม
ใช่ อันนี้ยากเป็นลูกที่ยากเลย เพราะว่าเอียงค่อนข้างเยอะ แล้วเป็น downslope แบบนี้นะ
อืม
แล้วยิ่งเห็น layout อย่างนี้นะ น้ำขวา
น้ำขวา <laughs> ถึงเลือกจุดนี้มาให้ไงณจุดจุดนี้
ดีเลยอยากรู้เลยว่าอย่างเงี้ยจะเล่นยังไง
ถ้าเป็นเทพเดินมาก็จะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันง่ายอย่างนี้ล่ะเฮ้ย
ง่ายเลยเหรอ ใช้คำว่าง่ายเลยเหรอ
จริงๆมันก็ไม่ง่ายหรอกแต่ว่ามันก็มีวิธีตีดังนั้นคืออย่างแรกเราต้อง
อ๋อ
balance ได้ถูกปะกอล์ฟยืนบนแฟร์เวย์ปกติยังต้อง balance ดีดีตีแล้วต้อง balance ให้ได้
หมายถึงว่าการทรงตัวเราต้องอยู่
ใช่
อันนี้สำคัญที่สุดในวงกอล์ฟ
สำคัญที่สุดในวงกอล์ฟเรียบๆอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันไม่ใช่ตีแล้วเหมือนเมาเซ โดนหมัดอย่างเงี้ยไม่ได้ลายนี้ไม่ได้เด็ดขาด
ยิ่งลายแบบนี้ด้วยทำไม่ได้เลย
ใช่ถ้าเรา balance ดีเราก็จะสามารถ control ลูกกอล์ฟ อันนี้ได้
โอเค
ถูกไหมดังนั้นวิธีการที่จะ balance ให้ได้
แล้วมีอะไรอีกไหมอ่ะ เทคนิคแค่เนี้ย
ส่วน แล้วก็ต้องไม่ตีแรงจนเกินไป
คือแบบ หมายความว่า อ่ะเดี๋ยวลองเลยดีกว่าเทพทำให้ดูหน่อยดีกว่า
โชว์ก่อน อีกแล้ว แม่อ่ะถือลูกไว้ขี้เกียจเสกละ เอาเสกไม้อยู่ดี
อันนี้เอามาสองลูกแล้วเหรอ
เสกไม้อยู่ดีไม้กอล์ฟมา มาแล้วไม้กอล์ฟ
อ่า
ตีให้ดูก่อน
ระยะเท่าไหร่เนี่ยรู้ปะเนี่ย
โอ้โห
หยิบไม้อะไรมา
ก็บอกแล้วว่าตาเทพอ่ะมันแสนรู้
แสนรู้
<laughs> ยิ่งกับพุดเดิ้ลอีกตาเทพอ่ะ อ่ะตีดูก่อนเลย
เดี๋ยวดีบอกก่อนว่าจะทำยังไง
ไม่บอก ตีโชว์ก่อนทีนึง
โอ้โห ขี้อวดอ่ะ
ขี้อวดอยู่แล้ว ให้ศึกษาแล้วลองวิเคราะห์มั่งอ่าลองดูว่าทำอะไรมากขึ้น
อ่าลองดูเดี๋ยวลองดูดิ
ไม่ออนอย่าเรียกว่าเทพ เลยอย่าให้เสียชื่อนะ
เอาให้ออนนะ เอาให้ออน โอ้โห
ออนแล้ว
แต่ว่ามันไม่ได้สไลด์แบบ
ใช่แต่มันก็จะ safe แล้วก็เข้าลูกได้ดีเห็นไหม
และเข้าลูกดี แต่อย่างเมื่อกี้ก็จะเห็นว่าตีเหมือนแบบออกแรงแค่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ถูกต้อง
จะไม่ได้ตีเต็มสวิงแล้วเหมือนขึ้นไม้สั้นกว่าปกติ
ไม่ได้ตีเต็มสวิง ขึ้นสั้นลง โอ้
ใช่ไหม
โห
อ้าเก่ง
ลงก็สั้นลงถูกไหม
<laughs> อ่า
ในเมื่อขึ้นสั้นลงยาวก็คงไม่ใช่
ก็เหมือนกับว่าตีแค่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสวิงของเรา
ใช่
ไม่ใช่แค่การออกแรงแต่ว่าเป็นการที่แบบขึ้นไม้ด้วย
อ่ะ ถูกอีก แล้วอะไรอีก
การทรงตัวไง แต่ว่าการขึ้นสั้นมันก็ทำให้เราทรงตัวดีขึ้นอยู่แล้ว
อ่า การทรงตัวก็คือเมื่อกี้ด้วยตำแหน่งของ ball position ก็สำคัญ คือการที่เรายืนอย่างเงี้ยหัวมันทิ่มอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่ายืนปุ๊บ จะกดทิ้งน้ำหนักไปด้านหน้า ไม่ได้ดิครับ
อันนี้ก็คือน้ำหนักต้องพยายาม
กดไว้ส้นเท้าซ้าย
ก้นเท้าส้นเท้าด้วย
ส้นเท้าทั้งสองเท้าเลย เพื่อ
อ๋อเพื่อให้เราการทรงตัวให้มันดีขึ้นอีกหน่อย
ซิดซิด อ่าซิด อาจจะเป็นการนั่งที่ลงไปแบบ เพื่อให้น้ำหนักเนี่ยไปอยู่ด้านส้นมากขึ้น
อันนี้คือลูกที่
ลายหัวทิ่ม
ลายหัวทิ่มที่มันแบบลูกต่ำกว่าเท้า
กดน้ำหนักให้อยู่ด้านหลัง ถูกต้อง ดังนั้นกดน้ำหนักให้อยู่ตรงนี้ แล้วก็รักษาแกน
แกนลำตัวคือตรงกลางตัว
แกนตัวเนี่ย อย่าให้มัน เพราะมัน survey นิดเดียวมันก็ล้มแล้วไง ดังนั้น
เนี่ยอันเนี้ยไม่ได้เลยนะ
รักษาแกนใช่ ต้องรักษาแกน อย่างที่สามที่นางฟ้าไม่ได้สังเกต
คือ
อยากจะบอกให้ชัดเลยว่า
คือ
จับไม้สั้นลง
อ๋อ
<laughs> โอ้พูดซะตื่นเต้นเลย แค่นั้นเอง ก็คือทำจับโชคนะ จับโชคหน่อย แล้วก็อย่าตีเต็มสวิง ดังนั้นลดระยะลงมา
คือทุกอย่างมันต้องแบบย่อส่วนลงมาเจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ย่อลงมา
ดังนั้นเราก็ต้องเผื่อไม้เพิ่ม ถูกไหม
สักเบอร์หนึ่งกำลังสวย
เพราะว่าเราเราเราตีอะไรเราตีทุกอย่างแบบเบาลงสั้นลงมันก็ต้อง
ใช่
เผื่อไม้เพิ่มไปอีก
แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลย ก็คือว่าลูกเนี้ยอย่า against มัน
คือ
อย่าไป
อย่าไปฝืน
ฝืนธรรมชาติเราเป็นคนไม่ดียังไงก็ต้องเป็น เอ้ยไม่ใช่ ธรรมชาติเราเป็นคนดียังไงก็ต้องทำแบบนั้น ดังนั้นลูกที่ลายหน้าทิ่มอย่างนี้
อ่ะ
โอกาสที่ลูกมันจะ
ออกขวา
สไลด์นิดหน่อยออกขวาเนี่ยเป็นแน่นอน
อ่า
พยายามอย่าไปปิดช่วย พยายามอย่าไปตีสวนทางเขา
ก็ตีปกติหน้าไม้ปก่ติ
ใช ตีปกติและเล็งเผื่อเอา ถามว่าเผื่อขนาดไหน
ก็ต้องยืนเผื่อซ้ายหน่อย
เผื่อขนาดไหน ทุกคนอยากจะรู้จะมาบอกเลยว่าโอ้โหถ้าทิ่มขนาดนี้เผื่อไป สี่จุดห้า องศาไม่ใช่ละ
อันนี้มันขึ้นอยู่กับแล้วแต่คนด้วยไหม
แล้วแต่คนด้วยบางคน character เป็นคนตี fade อยู่แล้วนิดๆแล้วลายหัวทิ่มก็
อ่าต้องเพิ่มไปอีก
เพิ่มดังนั้นคราวนี้ก็นางฟ้าทำไง
ระยะเท่าไหร่อะเทพสายตาเทพว่าไงนะระยะเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบห้าหลา
อ่ะร้อยสี่สิบห้า
เดินไปเอาเหล็กเองด้วย
อย่างนี้ก็ต้องเอาเหล็กที่เผื่อระยะไปอีกสักสิบหลา
ถูกต้อง
โอเค เทพไม่เสกให้ต้องเดินมาเอาเองเหรอเนี่ย
อืม ลูกกอล์ฟก็ถือเองโอ้วันนี้นางฟ้าดูลำบากลำบาก
อ่า
โอ้
เทพไม่ดูแลเลย
ถ้านางฟ้าตีออนปุ๊บใช้เทคนิคแล้วทำได้ดีปุ๊บ เดี๋ยววันนี้จัดให้ทุกอย่างเลยถ้าอยากได้อะไร ยกเว้นเงิน
ขอกระเป๋าได้ปะ
เลือกของแต่ละอย่างแพงทั้งนั้น
อยู่กับเทพสายเปย์ก็ต้องประมาณนี้แหละ มา
อ่าลองดูครับ
อย่างอื่นเลยก็
ทิ้มหนักไปออกส้นหน่อยย่อ
จับไม้ ย่อลง
กดอ่าคีปแกน
จับไม้สั้นลง
ใช่
สักหนึ่งนิ้วพอไหม
ประมาณนิ้วหนึ่งครับ
หนึ่งนิ้ว ขึ้นสั้นลงสั้น
อ่าถ้าคิดภาพไม่ง่ายคือขึ้นไปที่แนวไหล่ลงไปที่แนวไหล่
ก็ขึ้นแค่ไหล่แค่นี้
ใช่
แล้วก็ลงมาแค่นี้พอ
ใช่จะได้ไม่เหยาะ บางคนถ้าตีบอกตีเบาลงเดี๋ยวเขาจะเหยาะไง
อ่ะ อ่ะโอเค
อ่า ตีไม่ต้องจบสุดแค่นั้นเองครับขึ้นไม่ต้องสุดลงไม่ต้องสุด
อ่ะลองดูนะคะ ยืนออกซ้ายของธง
อ่าถูกต้องโอ้นี่ น่าจะสวยเลยลูกนี้ สวยเหมือนนางฟ้าแต่
เฮิบ ถึงไหม
ยังไม่ดี ให้ตีใหม่ เห็นไหมเห็นอาการตัวเองไหมเมื่อกี้
แต่ออนแล้วนะเมื่อกี้ยืนทรงตัวไม่อยู่ นิดนึง
<laughs> เมาเปล่าเมื่อคืนกินเหล้าแน่นอน
บ้า
เดี๋ยวเสกลูกมาให้ตีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
อ่ะ
ลูกก๊อฟมา อ่ะ อีกทีหนึ่งเมื่อกี้เซเมาหมัดไปนิดนึง
อ่ะ อันเนี้ยปกติมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเวลาตีปุ๊บมันก็จะแบบมีการเซนิดนึงแต่อันเนี้ยเราก็ต้องคุมให้อยู่เลย
อ่ะก็อย่าให้เซ ใช่ต้องคุมไม่อยู่เลย balance ให้ได้แล้วก็จบไม่ต้องสุดเมื่อกี้มันจบสุดไปนิดนึงด้วย
โอเคโอเคโอเค เมื่อกี้มันลูกแรกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
balance ส้นไว้
ได้ไหม
อ่าอย่าจบสุดนะ
โอเค
เยี่ยมครับ
เฮ้
สวยมาก on แล้ว
เย้
นะก็ต้องเผื่อ แค่นั้นเอง
แต่จริงๆแล้วมันก็แค่นี้เองนะมันก็ทำให้เราตีโดนลูกดีขึ้นแหละ
ใช่ก็ คือเรื่องจะไปหวังผลว่าให้ใกล้ก็คงเป็นไปไม่ได้ถูกไหม ไป
โอเค
เดี๋ยว มีอะไรอีก
มีอะไรจะสอนอีกไหม
มีอีกเยอะ
มีอะไรจะสอนอีกไหม
<laughs> มีไว้คราวต่อไป
โอเคนี่ฝนเริ่มปล่อยๆแล้วเนี่ย
เราโดดหนีฝนเล่นเลยดีกว่า
เราว้าไปเลยได้ไหม
ไป
ไป
จับมือวาร์ปเลยแล้วก็ทิ้งลงทิ้งรถได้หมด
ไป
ไป และหากมนุษย์ท่านใดครับมีอะไรอยากให้เทพเชนช่วยนะครับไม่ต้องจุดธูปครับไม่ต้องขอพรนะส่งปัญหาหนักใจมาที่ Facebook Golf Channel Thailand Hashtag Swing เทพ ว่าคุณอยากให้เทพคนนี้ช่วยแก้ปัญหาอะไรบ้างส่งมาได้เลยนะครับในทุกช่องทางของ Golf Channel Thailand
ครีมกันแดดทีเดียวสปอร์ตโฟร์สี่บางเบาปกป้องผิวหน้าได้ยาวนาน ออกแดดได้ทันที ซึมง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะป้องกันรังสี ยู วี เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์นานถึง สิบสอง ชั่วโมง ไม่ทิ้งคราบเหลืองบนเสื้อตัวโปรด สารสกัดจากธรรมชาติเจ็ดชนิด เพียง เก้าร้อย บาท ปกป้องผิวหน้าจากรังสี ยู วี บี ได้ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์และ ยู วี เอ ได้ยาวนาน สิบสอง ชั่วโมง รับประกันความพึงพอใจ หนึ่งชั่วโมงภายใน เจ็ด วัน ช็อปเลย ไลน์ แอท ที มอลล์ ทเวนตี้โฟร์ Lazada Shopee โทร ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์